หนุ่ม อรรถพร คนจริง ประกาศจุดยืนชัดเจน ไม่กลัวทัวร์ลง ถือเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่มากความสามารถสำหรับหนุ่ม อรรถพร ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาในวงการบันเทิงมากนัก เพราะเจ้าตัวได้ทุ่มเทดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่ ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ขอเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์แบบที่ไม่หวั่นว่าสถานการณ์ปัจจุบันจะมีผู้คนที่กำลังคิดต่าง และขอยืนยันจุดยืนในการรักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อไป หลังจากที่หนุ่ม อรรถพรโพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวออกไป ก็ได้มีชาวโซเชียลได้เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ทั้งนี้การแสดงออกหรือการแสดงความคิดเห็นเป็นสิทธิเสรีภาพของแต่ละบุคคล ขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ